เอาละครับคุณผู้ฟังอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เริ่มส่งสัญญาณถอยแล้ว แต่ไม่ใช่ถอยเพราะสำนึกนะครับ แต่สถานการณ์มันบีบให้ต้องถอย ทั้งโปรปลอดหนี้ที่กำลังจะหมดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ มันกำลังจะลุกเป็นไฟ ด้วยระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่ตัวเองสร้างขึ้นมานี้ อีกทั้งโดนสหรัฐ อังกฤษ เกาหลีใต้และนานาชาติรุมสับ เราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้สองพ่อลูกตระกูลฮุนนี่นิ่งสนิท เจอของจริงเข้าไปผสมกับการปิดด่านของไทย ที่ต้องบอกว่าส่งผลให้ชาวเขมรอดอยากอย่างสาหัส ชัยชนะเราใกล้เข้ามาทุกที ใครที่ตามข่าวมาตลอดคงจะจำกันได้ว่าก่อนหน้านี้ทั้งฮุนเซน ทั้งฮุนมาเนตลูกชาย ออกมาปฏิเสธทุกเรื่อง บิดเบือนทุกอย่าง โยนความผิดให้ไทยตลอด แต่ตอนนี้กลับลำแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะมาชำแหละกันให้เห็นไส้ในเลยครับว่าเบื้องหลังการแสดงละครฉากนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่
ฟังดูแล้วสถานการณ์น่าจะหนักหนาสาหัสเลยนะคะ ถึงขนาดยอมกลืนน้ำลายตัวเอง คงโดนบีบหลายทางทั้งปัญหาในประเทศที่กำลังจะระเบิด ต่างชาติเข้ามากดดันซ้ำเติมอีก
ถูกต้องเลยครับ เรียกว่าโดนคีมบีบสองด้านเลยทั้งศึกในศึกนอกพร้อมๆกันจนไปต่อไม่ไหวแล้ว เรามาเริ่มที่ลูกแรกของระเบิดเวลากันก่อนเลย นั่นก็คือปัญหาเศรษฐกิจที่เริ่มพังทลายจากรากฐาน ซึ่งต้นตอสำคัญมันก็มาจากการปิดพรมแดนกับประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยพึ่งพาการค้าชายแดนกับเราหนักมาก สินค้าอุปโภคบริโภคแทบทุกอย่างวิ่งข้ามจากฝั่งไทยไปพอเกิดเรื่องแล้วมีการปิดด่านขึ้นมา มันก็เหมือนกับการไปตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงประเทศเขาทันที ตัวเลขชัดเจนจากข้อมูลการค้าชายแดนในเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา มูลค่าการค้าไทยกัมพูชาหดตัวลงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ตัวเลขไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยค้าขายกันเป็นหมื่นหมื่นล้าน เหลือแค่ สิบ ล้านบาท ศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสประเมินความเสียหายไว้ว่าการปิดด่านครั้งนี้สร้างความเสียหายให้เศรษฐกิจโดยรวมอย่างน้อยเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยเป็นความเสียหายจากการค้าชายแดนโดยตรงสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสิบเอ็ด ล้านบาทต่อเดือน ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อปิดด่านสำคัญ ห้า ด่านต่อไปเรื่อยๆ ภาคเอกชนเขาประเมินว่ามูลค่าส่งออกอาจจะเสียหายได้ถึงปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว
หายไปเกือบทั้งหมดแบบนี้แล้วผลกระทบกับชาวบ้านในกัมพูชาล่ะคะเป็นยังไงของขาดตลาดราคาแพงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พอเส้นเลือดใหญ่อย่างการค้าชายแดนถูกตัดทุกอย่างมันก็ส่งผลเป็นทอดๆทันที อย่างแรกเลยคือสินค้าขาดแคลน ของที่เคยมีเต็มตลาดมันก็หายไปพ่อค้าแม่ค้าไม่มีของจะขาย พอของมันขาดตลาด แต่คนยังต้องการเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเพราะกลัวของหมด มันก็เกิดภาวะเงินเฟ้อและราคาสินค้าถีบตัวสูงขึ้นเป็นธรรมดาเลยครับ มันเป็นผลโดยตรงจากการปิดด่านกับเรา ซึ่งก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลเขาเลือกเองทั้งนั้น สุดท้ายก็กรรมตามสนองประชาชนตาดำๆของเขาเอง
เป็นเพราะการตัดสินใจผิดพลาดของผู้นำของเขาเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องของแพงแล้ว เห็นว่ามีปัญหาใหญ่กว่านั้นอีก คือเรื่องคนตกงานจำนวนมหาศาลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นปัญหาที่หนักหน่วงมาก ทำให้เกิดวิกฤตการว่างงานครั้งใหญ่ พอเกิดเรื่องที่ชายแดนแรงงานเขมรที่ทำงานในไทยก็แห่กลับประเทศกันเป็นล้านๆคน ข้อมูลจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนากัมพูชาหรือ ซี ดี อาร์ ไอ ระบุว่ามีชาวกัมพูชาราว เก้าแสนหนึ่งหมื่น คนเดินทางกลับจากไทย ในจำนวนนี้เป็นแรงงานข้ามชาติประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น คน มันเลยเกิดปัญหาเรื่องกลับไปแล้วไม่มีงานให้ทำ ข้อมูลล่าสุดบอกว่ามีแรงงานที่กลับไปแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่หางานทำได้ นั่นหมายความว่ามีคนตกงานใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าแสน คน ตัวเลขที่บอกว่าเกือบ หนึ่ง ล้านคนนี่มันไม่เกินจริง เมื่อรวมกับคนที่ว่างงานอยู่ด้วย
ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ ตลาดแรงงานในบ้านเขาไม่สามารถรองรับคนจำนวนมากขนาดนี้ได้ คาดกันว่ามีตำแหน่งงานว่างทั่วประเทศแค่ประมาณ หนึ่งแสนตำแหน่งเท่านั้น มันเหมือนกับคลื่นสึนามิของคนว่างงานที่ซัดเข้าใส่ระบบเศรษฐกิจที่กำลังจะล่มอยู่แล้ว ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทยกว่าหนึ่งล้านสองแสนคนเนี่ยเขาส่งเงินกลับบ้านรวมกันอย่างน้อยปีละ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทในปี สองห้าหกเจ็ด เงินก้อนนี้คือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจระดับครัวเรือนในชนบทของกัมพูชาเลยนะครับ เอาไว้ใช้จ่าย กินอยู่ ส่งลูกเรียน และที่สำคัญที่สุดคือเอาไว้จ่ายหนี้
กลับไปแล้วไม่มีงานทำแบบนี้หนี้สินที่มีก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ
ใช่ครับ พอแรงงาน เจ็ดแสน กว่าคนแห่กลับบ้าน มันเกิดภาวะที่เรียกว่า remittance shock คือเงินที่เคยไหลเข้าประเทศมันหายไปในพริบตา จากสินทรัพย์ที่สร้างรายได้มหาศาล กลายเป็นหนี้สินที่รอวันทวงคืนทันที มันก็เลยกลายเป็นหนี้เสียที่รอวันปะทุ และความเปราะบางของภาคธนาคาร ตอนเกิดการปะทะกันใหม่ๆ นายกฮุนมาเนเขาออกมาทำหล่อ สั่งให้ธนาคารพักชำระหนี้ให้ภาคประชาชนเป็นเวลา สาม เดือน และให้ทหาร หก เดือน ทีนี้ไอ้กำหนดเวลา สาม เดือนสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย มันกำลังจะหมดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองห้าหกแปด นี้แล้วครับ
หมายความว่าหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ธนาคารจะเริ่มกลับมาเก็บหนี้ตามปกติ ทั้งๆที่ลูกหนี้ส่วนใหญ่ยังไม่มีงานทำไม่มีรายได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ลองนึกภาพคนเป็นแสนแสนคนที่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินกำลังจะต้องหาเงินมาจ่ายค่างวดบ้าน ค่างวดรถ ค่าสินเชื่อต่างๆที่กู้ไว้ มันเป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือการผิดนัดชำระหนี้จำนวนมหาศาล หรือที่เรียกว่า เอ็น พี แอล พอหนี้เสียมันบานปลายเต็มระบบ ธนาคารก็จะเริ่มขาดสภาพคล่อง ไม่มีเงินสดหมุนเวียน และอาจจะล้มลงมาได้ทั้งระบบเลย ที่แย่ไปกว่านั้นคือรัฐบาลกัมพูชากำลังเจอศึกสองด้านในเรื่องนี้ ด้านหนึ่งคือวิกฤตหนี้เสียของประชาชนที่กำลังจะระเบิด อีกด้านหนึ่งคือการโดนโจมตีจากต่างชาติที่พุ่งเป้ามาที่สถาบันการเงินของพวกพ้องของตัวเองโดยตรง
ค่ะ
ล่าสุดสหรัฐอเมริกาประกาศคว่ำบาตรฮุยโอนกรุ๊ปที่มีหลานชายของฮุนเซนเอี่ยวอยู่ด้วย ในข้อหาฟอกเงิน และที่สะเทือนวงการที่สุดคือการที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ร่วมกับอังกฤษเข้ายึดบิตคอยน์ที่เชื่อมโยงกับ Prince Group ของนายฉันจื้อ ซึ่งเป็นกลุ่มทุนใหญ่ในกัมพูชา มูลค่ามหาศาลถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ แสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ในข้อหาใช้แรงงานบังคับในขบวนการสแกมเมอร์ การยึดทรัพย์ครั้งนี้ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ แล้วมันก็ส่งผลทันที มีรายงานว่าลูกค้าของ Prince Bank ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกัน ไม่สามารถเข้าถึงเงินฝากของตัวเองได้
ปัญหาหนักเลยนะคะ มิน่าล่ะถึงต้องรีบหาทางสงบศึกกับเราก่อน
แน่นอนครับ เขาต้องเลือกจัดการปัญหาที่อันตรายต่อความอยู่รอดของระบอบตัวเองก่อน การที่สหรัฐเล่นงานครั้งนี้มันคือภัยคุกคามที่แท้จริง ส่วนเรื่องกับไทยถึงจะเสียหายหนักก็ยังพอจัดการได้ ไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีปัญหาเรื่องการล่มสลายของภาคการท่องเที่ยว เพราะการท่องเที่ยวคือหนึ่งในสี่เสาหลักทางเศรษฐกิจของกัมพูชา และตลาดนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของเขาก็คือคนไทยเรานี่แหละ ในปี สองห้าหกเจ็ด มีคนไทยไปเที่ยวกัมพูชาถึง สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น คน คิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
โอ้โห ไทยเรามีผลต่อเศรษฐกิจของเขาไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่พอเกิดเรื่องปะทะกันขึ้นมา ทุกอย่างก็พังทลาย ยอดขายตั๋วเข้าชมนครวัดสำหรับคนไทยในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกแปด ลดฮวบไปถึง เก้าสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โรงแรมต่างๆ โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนโดนยกเลิกการจองกันทั่วหน้า บางแห่งยกเลิกกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย กรุงไทยคอมพาสประเมินว่าภาคการท่องเที่ยวของเขาสูญเสียรายได้ไปประมาณเดือนละ สามพัน ล้านบาท
ทำตัวเองนะแท้ แบบนี้คงกระทบต่อความรู้สึกคนในชาติเขาเต็มๆเลยนะคะ
กระทบอย่างรุนแรงเลยครับ เลยส่งผลทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อผู้นำลดลง พอเศรษฐกิจพังปากท้องลำบากคนก็เริ่มตั้งคำถามกับผู้นำของตัวเองเป็นธรรมดา ประกอบกับความสูญเสียของกำลังพลฝั่งกัมพูชาที่คาดว่ามีจำนวนมาก แต่รัฐบาลไม่กล้าเปิดเผยตัวเลข ยิ่งทำให้คนกังขามากขึ้นไปอีก จะเห็นว่าช่วงหลังๆฮุนออกมาโพสต์ Facebook อยู่บ่อยๆ อย่างวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเขาต้องรีบออกมาแก้ข่าวว่าข้อตกลงหยุดยิงกับไทยจะไม่ทำให้เสียดินแดน และวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึงกับต้องออกมาขอให้ประชาชนหยุดตั้งคำถามว่าทหารตายไปกี่คน การกระทำนี้มันแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลกำลังกลัวกระแสต่อต้านจากประชาชนตัวเอง
อ๋อค่ะ
แต่ความกลัวนี้มันมีเหตุผลครับ เพราะฝ่ายค้านอย่างสมรังสีที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ ก็กำลังฉวยโอกาสนี้เคลื่อนไหวโดยประกาศจัดตั้งรัฐบาลกัมพูชาอิสระ หรือรัฐบาลพลัดถิ่น ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อชิงความชอบธรรมและโจมตีว่ารัฐบาลฮุนเซนกำลังขายชาติ รัฐบาลเขายิ่งหวาดระแวงหนักขึ้นไปอีก ถึงขั้นจับกุมไกด์นำเที่ยวคนหนึ่งชื่อ พินโพเชียง เขาแชร์วิดีโอการประท้วงในประเทศเนปาล กลัวว่าจะเป็นการปลุกระดมให้เกิดการลุกฮือเหมือนเนปาลโมเดล
เหมือนตอนนี้กัมพูชากำลังเผชิญกับพายุก้อนใหญ่เลยนะคะ
เจอวิกฤตรอบด้านขนาดนี้ทางรอดเดียวของสองพ่อลูกตระกูลฮุนก็คือต้องเลือกจบเกมที่พอจะจบได้ก่อน ซึ่งก็คือปัญหากับไทย เพื่อที่จะได้เอาเวลาและทรัพยากรทั้งหมดไปรับมือกับปัญหาที่ใหญ่กว่าและอันตรายต่อบัลลังก์ของตนเองมากกว่า เลยทำให้เราได้เห็นการแสดงละครฉากใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองห้าหกแปด ที่ฮุนเซนออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียตำหนิอินฟลูเอนเซอร์ชาตินิยมอย่าง เค โอ วัน ที่ทำคอนเทนต์เผาสินค้าไทย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยว่าอะไรเลย ฮุนเซนบอกว่า การกระทำแบบนี้มันหัวรุนแรงและบ้าคลั่งเลยสั่งให้อยู่ทันที นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า เขาต้องการจะลดความตึงเครียด
ชัดเจนเลยค่ะ
และในวันเดียวกัน ฮุนก็ออกมาแถลงแนวทาง สาม ประการ เพื่อยุติข้อพิพาท โดยเน้นการใช้สันติวิธี และทั้งหมดก็นำไปสู่การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ที่ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ในเรื่องสำคัญสำคัญ ทั้งการถอนอาวุธหนัก และที่สำคัญคือการร่วมมือกันปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกม
โอ้โห บทจะยอมก็ยอมง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่การที่กัมพูชายอมอ่อนข้อให้เรา มันไม่ใช่เพราะเขาสำนึกผิด มันเพราะเขากำลังจนตรอกและไม่มีทางเลือกอื่น ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่า หลังวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ระเบิดเวลาทางการเงินของเขา จะทำงานรุนแรงแค่ไหนและ รัฐบาลกัมพูชาจะเอาตัวรอดจากวิกฤตที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ เกมบนโต๊ะเจรจาความได้เปรียบกลับมาอยู่ในมือของไทยเราแล้วครับ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและมินสวัสดีครับ